แยกคณะให้ชุดหนึ่งด้วย
เดี๋ยวพี่
ไม่เอาหนัง
เนื้อหนัง
โอเคพี่
แต่ไม่เอาไม่เอาอันนี้อ่ะ
โอเคโอเคขอยาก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 
ครับเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับ
แยกคณะให้ด้วยไม่เอาผักกาดดองด้วย
เอาเอาคะน้าดองแทนไหมพี่
มีใช่ป่ะ
เอ้ย พอนะครับสวัสดีครับผมพี่ใกล้หมดแล้วนะพี่กินข้าวกันมาหรือยังเนี่ย
ไว้กันก่อนนะนะครับผม
จงจำเอา
ไว้ก่อนได้ครับ
สวัสดีครับผม
เฮียรับแบบไหนดีครับเฮีย จัดไปครับผม
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
เอาแปดสิบนะครับ เนื้อหนัง
ครับผม
ที่ด้านหลังสั่งได้นะครับผม
สแกนได้ไหมคะ
ได้ครับ
สแกนได้ครับ ที่รับเป็นกับข้าวและข้าวครับ
ไม่ไม่เอาไม่ไม่เอาอะไรนะครับ ใช่ เอาเนื้อเนื้อ หนังไหม จัดไปสวัสดีครับ
ที่รับแบบไหนดีครับพี่
ไม่ไม่เอา
ไม่เอาไข่
เอาหนังไม่หนัง
หากฝันไม่ลอยอย่าเพิ่ง
ขาหมูไม่หนังไม่ผักหนึ่งจ้า
จัดไปครับผม
สักครู่เดียวครับ
ตาดานบนใด จงจำเอาไว้อย่าเพียงนั้น ความฝันของเรา
นี่ครับ ขอบคุณนะครับ เขาจะแค่นั้นนี้ครับผมขอโทษครับ ห้าสิบบาทครับ
อร่อยมาหาพ่อค้าบ่อยๆนะครับ แต่พ่อค้าร้องเพลงให้ฟังทุกวันแล้ว
ไม่ไม่ใช่ครับผมเป็นคนขายขาหมูเฉยๆพี่ขอบคุณครับ แต่ร้องเพลงได้นิดหน่อยเนี่ย
เอาหนังด้วยไหมครับไม่เนาะ
ไม่เอาค่ะเอาแต่เนื้อค่ะ ไม่ต้องใส่ผักนะคะ
จ้า
นี่ครับเฮียแปดสิบบาทได้แล้วครับตามมานะครับ
เนี่ยต้องมองโคมไฟด้วยฝากมองโคมไฟนิดนึงนะครับแต่ผมจะติดให้มันสูงขึ้นเนาะเจอกันใหม่นะครับผม
ขอบคุณนะครับ
เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทครับผม
ครับผม
Yes sir ครับผม
สวัสดีครับผม
ไปแล้วค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับแต่รอสักครู่นะครับผม แวะกันก่อนได้นะครับพี่
สวัสดีครับผมเอาเป็นกับข้าวราดข้าวครับผม เอาเอาธรรมดาพิเศษเหรอพี่
พิเศษพี่พิเศษ
ได้ไส้ด้วยเอาไส้ไหม
เอาเอาแต่เนื้อค่ะ
เอาแต่เนื้อได้ไส้เอาไส้ไหมไม่เอาไส้เอาแต่เนื้อ
ไม่ค่ะไข่ก็ไม่เอา
ครับผมผักใส่ไหมพี่
ครับขอบคุณครับเจอกันใหม่นะครับ เอาผักไหมพี่ ไม่เอาเนาะ เมื่อกี้ผมเกือบละ ไอ้มือมือเร็วซะด้วยพี่
ใช่ก็บอกกับปุ๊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 บเลยเนี่ย
เขาเรียกว่าสิ่งมือไวพี่
นี่ก็คุยอ่ะ
แวะก่อนได้นะครับ ครับผม
ครับผม
อะไรนะพี่ แต่ว่าเขาเข้าใจผิดเนาะพี่อาชีพเก่า แวะก่อนได้นะครับ ไม่เอาไส้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดียวกัน
เขาไม่ให้เห็นข้าวอ่ะพี่ โอ้โห
พี่จะทานได้หมดกันนะพี่
เดี๋ยวแบบ
แสนไกล
เดี๋ยวแบบมีแต่เนื้อพี่
เด็กที่สูงตั้งใจ สิ่งใดที่เราเฝ้ารอ
นี่เลยพี่
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
รับแบบไหนดีครับ
เอาเป็นกับข้าวเป็ดแปดสิบบาทค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาทนะครับสักครู่เดียวครับผม
จดจำ
เป็นเนื้อหนังนะครับ
ค่ะ
เนื้อหนังเนาะ
ค่ะ
ได้ไส้ด้วยเอาไหมครับ
ใช่
เอาด้วยนะแปดสิบบาทเนื้อหนังไส้พี่ชุดหนึ่ง พี่รับแบบไหนดีครับ เป็นกล่องเนาะ เอาธรรมดาพิเศษพี่
แยกน้ำเลยเนาะพี่เนาะ
ธรรมดา ธรรมดาที่กล่องพี่ แวะกันก่อนได้นะครับ
สวัสดีครับ
พี่สุดหล่อพี่แวะเถอะพี่
ธรรมดาพิเศษพี่อะ
กล่องนึงนะครับพี่ได้ละพี่
ธรรมดา
ห้าสิบบาทครับโอ้พี่ระวัง
ธรรมดาก่อนเนาะอันนี้เอา
แปดสิบบาทคากิ แล้วก็คากิเอ้ยไม่ใช่แปดสิบเนื้อหนังไส้พี่
รู้รู้รู้ได้ยินแล้ว ครับผม
ครับผม เยี่ยมผักกาดดองไหม
อย่าเพิ่งท้อ
ผักกาดดองไหมครับ
ใจนั้นสิ่งนั้นจะผ่านพ้นไป จงจำเอาไว้ อย่าไปไหน
ระวังร้อนนะพี่ ต้องทอนก่อนนะครับ พี่สุดหล่อพี่รบกวนอีกทีนึง อื้อหือได้แล้วพี่
มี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 ได้ ครับผม
สักครู่นะครับพี่ มีไหมพี่
เดี๋ยวออกไปแลกเดี๋ยว
ได้ได้
ไปแลกเดี๋ยว ร้านป้าแกะอะไรล่ะร้านพี่ตุ๊กพี่ใจเย็นกันนะครับผม
ขอบคุณครับ ต้องใช้สถานการณ์ในนี้เลย
เออ ข้าวขาหมูกรอบเองด้วย
ครับพี่ ใช่ครับผมสแกนด้านนี้ได้เลยครับ
ใจเย็นกันนะ
เท่าไหร่ครับครับพี่กล่องหนึ่งนะครับห้าสิบบาทเหมือนกันพี่
เซฟเซฟไปแลกราดข้าวไม่หนังกล่องหนึ่ง
เรียบร้อยเลย ราคาไม่หนังกล่องสักครู่ครับครับผม
เซนน เสร็จแล้ว
เย้พี่
เดี๋ยวต้องเข้าเองเดี๋ยวต้องเข้าเอง
ครับพี่ขอบคุณนะครับโอนหมดแล้วนะพี่สองชุดอ่ะ โน่นโน่น
ใส่ได้นะครับ
กลับบ้านได้เลยท่าน
พี่แหวนเหอะพี่พี่ครับ พี่เดี๋ยวมาสั่งพ่อค้าเถอะครับพี่ พี่บอลหน่อยนะ แล้วด้านไหนดีครับสั่งได้เลยนะครับ หกสิบแปดสิบแล้วพี่ หกสิบบาทชุดหนึ่งพี่
ขอน้ำส้มเพิ่มได้ไหม
ได้ครับได้ได้ตามใจลูกค้าครับผม
ได้ครับผมจัดให้เนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับมาบ่อยๆนะครับ
นนท์
ครับ
อ่าตักน้ำแยกพี่เขายืนรออยู่ข้างหลังจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเด้อ
โอเคพี่
อันนี้ ของพี่เนาะกับข้าวเท่าไหร่นะครับ
หกสิบบาทพี่
ครับ เนื้อหนังได้เลยเนาะครับ
แวะกันก่อนได้นะครับใกล้จะหมดแล้วนะพี่เดินเข้ามาสั่งกันได้เลยนะครับ
เหลือกี่ขาวะละ
เดี๋ยวนะ กี่ขาพี่เจ็ดขา
กี่ขานะ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวค่อยนับเดี๋ยวค่อยนับ ไส้ด้วยไหมพี่ไส้เพิ่มอีกยี่สิบบาทก็ได้นะพี่เอาไหมพี่
เพิ่มยี่สิบบาทก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
ได้พี่ เราจะไปเป็นแปดสิบแล้วสวัสดีครับพี่เดินเข้ามาสั่งก่อนนะพี่ใกล้หมดแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะครับจ่ายแล้ว
เอาไส้ด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ยากจังวะ
เออช่างมันเถอะเสีย
ประมาณเจ็ดขาเลย
ใส่น้ำเลยนะพี่น้อง ตักเข้าไปแล้ว เอามาเลยนะเสร็จก่อนทำอะไรเสร็จก่อน
ไป
สวัสดีครับผม
เราก็รู้ซะด้วยแต่ขอทักพี่ครับ ขอบพระคุณมากครับพี่เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวมาติดกัน
โอ้ดีนะแต่แบบยังไม่ได้กินเลยดินไม่ได้กินเลยนะ
สวัสดีครับพี่กินข้าวยังสวัสดีครับผม
แล้วก็ได้ครับ
รับอะไรดีพี่ไปได้นะครับ เอาข้าวราดมาเลยเนาะ สเล็กกินข้าวยัง
แล้วก่อนได้นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับกินข้าวมาหรือยังครับสวัสดีครับพี่สุดหล่อพี่คนสวยเนี่ยแค่จะไปไหนกันเนี่ยกินข้าวยัง
ไปแข่ร้อนๆน้ำหอมเลยพี่ แวะก่อนได้นะครับไปแต่ร้อนน้ำหอมเลยพี่
สวัสดีครับผม คณะหมดแล้วก็หมดเลยเนาะ
ครับผมพยายามใส่น้อยๆครับพี่